บาง hitbox มันจะสั้นก็สั้นจะยาวก็ยาวยาว
ยาวแบบตายยากตายยาก
เออ อี skin ภาษีเลือดอะเซอร์บางทีเซอร์แม่งกดตายยากไปแล้วอะตีสุ่มๆอะมันยังตีได้เลยอะ เออ โดนแบบโดนเต็มๆด้วย เออ เกิดบ้านเล็ก ได้เลยเกิดบ้านเล็กนะจ๊ะนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ย เซนเซอร์เซนเซอร์
แต่คุณวาร์ปอีกแล้ว
เธอ อ้าวเขามาหาฉันนะเธอ
น่าจะเป็นคาวบอยนะ
อืมโดนด้วย เออ
โอเคไม่น่าจะใช่เลย
อ่ะ
นี่ไง
อืมหน้าเหมือนหมา โดนได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ก็คือโชคดีค่ะ ดิ้งอีก20กว่าวิถือว่าเรียก2แผลได้เร็วอยู่นะคะวันนี้อะฮิ อะฮูฮิฮูฮิฮูฮิ ตีนี้มันตามบล็อกกันเก่งอีกแล้วนะเธอ
ตามบล็อก ทำไม
อืมพอ hunter รุมก็หาว่ารุม อืม อีนามพิรบอล
เธอ
อีคางคอคาวาร์ บ้าฮาร์ชันนัสเฟ
ส่ง
ตายแล้ว แต่เขาไม่ส่งให้เก๋คืออะไร
ส่งนกมาให้เหรอไม่มีเรื่อง
ใช่ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ส่งนกมาเยอะ
ได้เลยเธอ อ้าวสวัสดี เธอฉันเจอผัวเธอน่ะ อือหือทำไมวันนี้
เออควรจะได้
เออโอเค ทำไมวันนี้ลิปปากระจกเราตีเสริมแม่นจังเลยวะ
อีน่ะอ๋อ แต่พี่บอล
อีคาคอขึ้นวอ ไม่เคยเจียมเนื้อเจียมเถื่อ โดเซ
มันคิดเป็นเหมือนใหญ่
ขี้เป็นก้อนหนุนไหมว่า
มันเป็นมา
มันเป็นอะฮะโดนเก้าอี้เหรอว่าตายแล้วเขินจังเลยค่ะ
พบส่งให้กับเครื่องเปลืองเหรอ
เออ
พี่ก็แต่ตัวเองทำไมเล่นคูดาวน้อยจัง
สวัสดีค่ะ
หรือว่าจะได้ฮันเตอร์ตัวอื่นเยอะเกินไปเลยกะ
เข้าวาร์ปสิเออทีงี้วาร์ปไม่ดูดคืนไร
อ้าวอีหาวะหาตัว บล็อกไม่เลย โอเคมีตัวยิงเปลี่ยน
อ่ะไม่โดน What the fuck is that กูมีบิ๊ก เอาแล้วมึงจะกระโดดหน้าต่างมาให้โดนเทอร์เลอร์เฉยเลยทำไมเนี่ย มึงจะกระโดดหน้าต่างมาให้โดนเทอร์เลอร์ทำเหี้ยอะไร ไม่ได้เด้อ ตัวก็ไม่ได้ หมอกูว่ามึงไม่ตั้งใจเล่นละกูว่ามึงมาโยนเกม อีนามอ่ะ อีนามพิรมอนอีคางคอเคิร์นวอล
ตัดเยอะนะ
ไม่เป็นไร
บางทีมันจะยอมแล้วเราจะล่าหน่อย
ไปค่ะเอาหมอไปวางกันค่ะพี่ๆ ไปค่ะไปหาเก๋ค่ะ let's go ไป เติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ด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 อันนี้อีเก๋ เดี๋ยวเก๋หาย อ้าว หาย อ้าวเก๋หายตัวไปแล้วหายไปแล้ว
โอเคเราจะได้รู้ว่า
ไม่
แบบบล็อกเยอะมากคือมันมีเกียร์มาบล็อกแล้วก็เป็นกระโดดเกียร์
เก๋หายอะทำเก๋หายทำเก๋หลุดไปได้ เสียดายจังเลย
แม่ที่
เธอ
แบบ ทำตัวตาบอด
ไม่เธอฉันไม่ได้ทำตัวตาบอดเธอ
ตาถูก
ไม่คือตีเก๋เอาไว้ไงแล้วอีสาวน้อยมีไทยไง ก็เลยแบบว่าก็เลยตีให้มันแบบล้มไปก่อนไง แบบว่าไว้ชีวิตไง
ลบมากละ
ไม่คือมันมีคนไปฮิวหมอเว้ยลิก็ต้องเอาหมอนั่งก่อนอ่ะอย่างน้อยให้มันนั่งคนละเฟสสองเฟสก็ยังดีอ่ะ
อย่างเงี้ย
ก็ยังดีกว่าไม่นั่งอ่ะโอเคขีดอีกคนหนึ่งนะเธอ เอาข้างบนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
มันมีคนตีเลย
เออโดนด้วย
ตัวไม่ไงวะ
เออโดนได้ไง
คนหรือตัวเ
ฮะมีอีกคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ได้ยินเสียงปัดเครื่องอยู่อ๋อไม่ใช่เสียงเครื่องแล้วไงรอยตีนเออไม่ใช่ค่ะรอยเท้าอีสาวน้อยเด็กดอก มาทำประโยชน์ให้แม่หน่อยสิมา cancel ให้แม่หน่อย cancel เช็ดเลือดอ่ะ
โอ้โห หัวเรือว่ะ
นี่นี่เอง
หัวเรือ ทำให้เราด้วยนะ
แล้วมันก็ทำประโยชน์ให้ฉันจริงๆด้วยนะเธอ เมียนสาวน้อยเห็นนี่คือกำหมัดนะจ๊ะ ไหนคะมีใครจะมาช่วยเสียคะอ๋อสาวน้อยคนหนึ่งเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะช่วยกันช่วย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 
หาเธอไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเธอฉันว่ามันก็ต้องโผล่หัวออกมาแหละ
ไม่หรอก
งั้นขอสักแผลหนึ่งละกันนะคะ
โอ้ไหนก็ที่เธอ
อ่ะ งั้นก็เอาเธอเลอร์ช็อกไปกิน อ้าวอันนี้ผีเสื้อเธอเหรอ อ้าว
ใช่
หมุนกระจกเจอเซอร์เสยเลยแล้ววะ
เธอจะตีอ่ะ
อีสาวน้อยอีดอก ไปค่ะ อะไรเซียนเหรอ อ้าว นึกว่าจะจุด
ที่ลง
ได้เลย คนนี้จับนั่งได้เลยไหมเธอ
อย่าเพิ่ง
สัตว์โดดดินด้วยให้เรานะเรือเล็ก
เรือเล็กเหรอ
จริงด้วย เธอไปเฝ้าพี่สอนไปเฝ้าพี่สอนเดี๋ยวฉันจัดการเองอีตัวเฮียเนี่ย แหมกะไปแล้วก็ต้องเรือเล็กก็จริงๆด้วยจะไปไหน ฮะทิ้งขวดดุกลิ้นล่อวัยรุ่น ฉันวางพี่สอนไว้ตรงไม้อ่ะเธอตรงไม้ที่มันมีเก้าอี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึง เธอไล่ต่อเลยนะฉันเฝ้าพี่สอนอยู่ ลุกเปล่าไม่ลุกนะโอเคชนะไปเกม
ไปค่ะ
10 10 4ไปเลยจ้า
อ้าว
2 เกม <laughs> แต่มันก็เป็นเรื่องดีเนาะ
ไม่ต้องเก็บอะไร
เออ